สวัสดีครับ วันนี้ก็มา service บ้านนกนะครับ ขนาด5 คูณ 14 1 ชั้นบวกโดมนะครับ อันนี้มาอัปเดตประมาณเข้า 3 เดือนนะครับ หลังนี้ เรามาเพิ่ม partition นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ 3 เดือนนะครับ เรานับรังก็ ประมาณรังเต็มๆใน25 รังนะครับ ก็เริ่มมีรังแล้วนะครับ อันนี้เข้า 3 เดือนนะครับ นี่ครับ รังขาวๆเลยนะครับ อันนี้เรามาเพิ่ม partition ของหลังนี้ มีลูกแล้วนะครับ เรามาเพิ่ม partition นะครับ ให้ ตัวอาคารนะครับ มีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ ให้นก กระจายที่นอนนะครับ ไปมุมที่เราต้องการให้เขาเป็นนอนนะครับ บังคับให้ มีโซนนอนเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ ครับนี่ ก่อนนี้นะครับมานะครับผม3 เดือนนะครับ3 เดือนยังไม่เต็มนะครับ หลังนี้ นี่ครับ หลังนี้5 คูณ 14นะครับ หอนก5 คูณ 2นะครับ อันนี้ใช้บล็อกนะครับและโฟมกั้นกลางนะครับ ผนัง2ชั้นนะครับ นี่ครับ ก็มีรังนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละหลังนะครับ ว่ามี พัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เรามาเพิ่ม มิตินะครับ partition นะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนเราจะมาอัปเดตอีกทีครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม